ค่ะ มื้อนี้เฮาก็มาที่วัดไพรพัฒนาเนาะค่ะ วัดหลวงปู่สวงเนาะค่ะ ค่ะ สิพามาไหว้หลวงปู่สวงเนาะค่ะ พาไส้มานำเนาะค่ะ มื้อนี้ ค่ะ ก็มากับกบนาคือเก่าเนาะค่ะ มาไหว้หลวงปู่สวงนะคะ ปีนี้ตั้งแต่ปีใหม่ก็บ่ทันได้มาเนาะค่ะ ค่ะ เดี๋ยวไปกราบปู่ขอโชคขอลาภนำกันเนาะค่ะ
พี่เห็นยายไหม ฮะ ไหน ไก่ตัวเล็กบอก นี่ล่ะ แล้วนี่ล่ะ
ค่ะ วัดไพรพัฒนาเนาะค่ะ วัดหลวงปู่สวง ค่ะ พาโตโตมาทำบุญเนาะค่ะ อันนี้คือสิมักเอาละค่ะ ไก่หลาย มักอยากได้ไก่ได้อค่ะบัดนี้
นี่ทางนี้มาทางนี้ ขึ้นเลย
มาลูกมา ไปทางนู้นก่อนมา ไปกราบหลวงปู่ก่อนไป
ดีไหม
ค่ะ ก็ขึ้นมากราบสรีระสังขารของหลวงปู่เนาะค่ะ ที่วัดไพรพัฒนาเนาะค่ะ มื้อนี้มาเป็นครั้งแรกของปี 65 เนาะค่ะ ปกติก็สิมาเกือบทุกๆปีเนาะค่ะ ปีนี้ก็เป็นเทื่อแรกเนาะค่ะ หลานชายโตโตก็มานำค่ะ ปีนี้
แล้วก็ใส่ตรงนี้ เราใส่ดู
ไม่ อันนี้อย่าเพิ่งใส่ <laughs>
เอาอันนี้นี่ อันนี้ใส่ตรงนี้
ลองเลย
เอาใบสีแดงใส่ก่อน
อีกใบหนึ่ง นี่ใบนี้
ลองเจอเงินตะขอ
อันนี้เก็บไว้ เออ สาธุ สาธุก่อน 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 สาธุ สาธุสูง
โอเค เดี๋ยวมัน
สาธุครับเร็ว ไม่มีเสียง อ๋อ
สาธุครับก่อนนะ
สาธุครับ สาธุครับ สาธุครับก่อน สาธุครับ
อันนี้
เออ เอา
เออ อันนี้ไปใส่ข้างล่าง
อันนี้ไปใส่ข้างใน ไป
พี่ไปใส่ข้างล่างนี่ไปใส่ข้างล่าง
นี่แล้วหลวงปู่เจอหลวงปู่ไหม
ถอดรองเท้าก่อน
ถอดรองเท้าก่อน
ถอดรองเท้าได้ ถอดรองเท้าได้
มา
นั่งลง นั่งลง
นี่ตรงนี้
ไปใส่ข้างล่างข้างล่างมีเสียง
ทุกครับด้วยครับ
ดูด้วยดูหลวงปู่ด้วย
ลงเนี่ย
เดินข้างล่างมีเสียงเดี๋ยวไปใส่ข้างล่างต่อ
พี่ไหว้หลวงปู่ก่อนครับนั่งลงนั่งลงไหว้พระก่อน มาไหว้หลวงปู่ก่อนครับ
ไปเร็ว
เจอกราบหลวงปู่ด้วย
มา เดี๋ยวไปรอดก่อน
ข้างล่าง
เดี๋ยวมันรอดถูกก่อน
ค่ะกลับไปลอดใต้โลงหลวงปู่นะคะ
เข้าไปดิ
ครับครับ อธิษฐานให้หนูแข็งแรงให้ดี ครับ
ทำยังไงอ่ะ ทำยังไงอ่ะ
ไปทางนี้
นะ เอาเลย
เราเห็นเลขไหม เห็นเลขอะไร เห็นเลขไหมของหลวงปู่เห็นไหม
รอดอีก
ลอดใต้โลงหลวงปู่นะคะ3 รอบ
นะถูกครับก่อน
ทุกครับก่อนครับ
ครับ
ต้องวน3 รอบ
นั่งกินไม่ได้ แค่นี้ก็ไม่เป็น ไม่ได้
นี่เลข นี่
เลข อุ้ย154ครับท่านผู้ชมครับเห็นเลขอยู่ใต้หลวงปู่นี่ครับ154ครับนี่ตรงนี้ครับ นี่ครับ
นี่เนาะ
ใต้โลงหลวงปู่ปะคะ
แม่น
หนึ่งหาถ้าว่า154กับ156อ่ะ
แต่ว่า พี่มีอะไรพี่มีอะไรจะด้วย
แปลกด้วยกันเนาะ
แล้วก็มาดูเลขอะไรอยู่
เนี่ยเพิ่นสิมาเลย
ตรงดูไว้นี่
นี่ไง นี่ไง
เห็นไหม
1 1 5 1 5อย่างนี้
เนี่ย
154
เราสิมา
เดี๋ยวจะให้รับไปก่อน เลขตัวเลขครับ
บ่เห็น
เห็นไหม เห็นไหม
เป็นเลขอย่าง
เห็นเป็น5
คนมากข้างหลัง
ห้านะ ห้า
แล้วเบิ่งเลขกัน
5 6
นี่ได้ตัวเลขอยู่ดีได้ครับ
นี่ครั้งนี้ก็พี่นี่นี่
นะ
นี่ตัวเลขครับ
8
เราเห็นเลขเราไปเห็น
58เหรอ
87
87
อืม
871นี่ไง
นะ
นี่เลขหนึ่งก็มี
ตัวแรก8ตัวที่สอง7นะ
ใช่
แต่หนูเห็นเป็น56นะ
561
อยู่ในกล้องพี่แก้ว
นี่บ่
ไม่
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ
นี่อยู่ตรงนี้ นี่ขาวๆดำๆตัวดำๆเนี่ยเออนั่นแหละ56
อ๋อ
ถูกไข่ดวงพนัน
ครับ นี่อยู่ใต้นี่
นี่ก็แต่งเนาะค่ะ
มาสะดุดตาพอดีเลย ครับ
ที่ร้านให้
ไปไหว้ครั้งใหญ่
ตะแก้ว ที่ร้านให้ไปไหน มันหายอ่ะ มันหาย มันอยู่ในนู้น มันอยู่ในนู้น
ใช่ครับ น้องโตโต้ ที่โตโต้ครับ
มันอยู่ในนี้
ครับที่บอกหวยแม่นๆนะครับ วันนี้ก็เลยพามาทำบุญด้วยครับ ครับผม ครับ ที่เขาบอก ไอช่อง
เดี๋ยวไปหย่อนข้างล่างเนาะ
เขยอีสานใต้กับช่องกบนา
ฮะ
ครับ ไว้สองครั้งเอง
ฝั่งนี้ลูกไป
บ๊ายบายกล้องหน่อย
โอเค
อ่ะบ๊ายบายกล้องก่อน
พอแล้ว